ค่ะ ก็ เก้าสิบเก้า Super Shopping Day นะคะ ก็ครั้งนี้เป็นปีที่ ห้า ที่เราได้จัดเอ่อแคมเปญนี้ขึ้นมา ก็ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของโปรโมชั่น เรามีส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ เรามี flash sale เก้า บาท เรามี partner ไม่ว่าจะเป็นเอ่อทางด้านแบงก์ KBank หรือว่าในแง่ของหน่วยงานรัฐทททรวมถึงแบรนด์ partner เอ่อต่างๆ ที่มาร่วมจัดโปรโมชั่นที่พิเศษสุดๆ ใน เก้าสิบเก้า ครั้งนี้ รวมถึงที่พิเศษมากๆ ก็มี เก้า Celebrity ที่จะมาร่วมแคมเปญกับเราใน เก้าสิบเก้า ครั้งนี้ ก็ยังไงก็ฝากมาช็อปแล้วก็มาร่วมสนุกกันกับช่วงแคมเปญ เก้าสิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยา ยี่สิบ สิงหาจนถึง เก้า กันยายนค่ะ
แคมเปญนี้ตอบโจทย์สำหรับผู้
อะไรนะ
แคมเปญนี้ตอบโจทย์สำหรับคนช้อปปิ้งยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเราเห็นเทรนด์ New Normal ที่ที่ e-commerce เนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราแล้วแหละ แล้วก็ในแง่ของการจัดดีลจัดโปรโมชั่นเนี่ยเราก็คำนึงถึงผู้ใช้งานว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆแล้วคือความสะดวกสบายเนาะสามารถที่จะเลือกเอ่อสินค้าที่หลากหลายทุกหมวดหมู่ได้แล้วก็ในราคาคุ้มค่า ก็คือเรามี partner มีแบรนด์ก็มามาร่วมโปรโมชั่นสินค้าที่หลากหลาย แล้วก็มีตัว free shipping voucher ตัวเอ่อโปรโมชั่น coin cashback หรือว่า voucher อื่นๆเนี่ยมาแจกในช่วงแคมเปญ
ครับได้เซเลบริตี้ถึงเก้าคนนะครับแล้ววันนี้ก็มีพี่หญิงแล้วก็ตัวน้องเซนมาด้วยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เป็นเกียรติมากๆเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเราอย่างเช่นคุณหญิงเนี่ยเราร่วมงานกันมาตั้ง ห้า ปีแล้ว แล้วก็อย่างน้องเซนเองก็เพิ่งเพิ่งมาเปิดขายใน Shopee ใหม่สดๆร้อนๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ทั้ง
อ่า
เก้า Celebrity มามาร่วมงานกับเรา ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้ว Shopee เองเราก็ให้ความสำคัญทางด้านการซื้อขายเนาะแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ entertainment engagement ซึ่งจริงๆแล้วเอ่อ Celebrity ก็มีแฟนคลับในการที่แบบอยากที่จะมาร่วม
ครับ
engage ซื้อรวมถึงสนับสนุนการซื้อของรวมถึงมา live stream มาพูดคุยมาร่วมกิจกรรมกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ติดตามเซอร์ไพรส์ที่จะมาถึงในช่วงแคมเปญ เก้าสิบเก้า ที่จะถึง
ครับขอขออนุญาตถามพี่หญิงก่อนครับความรู้สึกที่ได้มาร่วมในแคมเปญนี้ครับ
ก็จริงๆร่วมกับทาง Shopee กับแคมเปญนี้มา ห้า ปีแล้วค่ะ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีในฐานะที่เป็นเอ่อเจ้าของบริษัทอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีการเป็นการซื้อที่เยอะมากนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าอีคอมเมิร์ซก็มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราจริงๆ แล้วก็เราคงหนีจากตรงนี้ไปไม่ได้แน่ๆ แล้วก็น่าจะเป็นเอ่ออย่างอย่างน้องเองก็น้องเซนเองก็เพิ่งมา แล้วก็รู้สึกว่ามันมันมันเป็นการเริ่มต้นของการเริ่มธุรกิจที่ดีกับการที่ได้มารู้จักกับบริษัทใหญ่ๆ แล้วก็ที่น่าเชื่อถืออย่าง Shopee ด้วยค่ะ ก็ตัวเราเองก็เป็นรุ่นพี่ เราก็จะเกาะ Shopee ต่อไป เพราะว่าเรามองเห็นว่า e-commerce เป็นธุรกิจที่เติบโตแล้วเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยนะคะเราก็เชื่อว่าจะเติบโตคู่ใช้คำว่าโลกนี้ไปอีกนานค่ะ
ครับน้องเซนครับมาขายในธุรกิจของ
ครับผม
Shopee เป็นครั้งแรกเลยครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
จริงๆดีใจครับทาง Shopee ก็อย่างที่พี่หญิงบอกเลยว่ามีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วครับผมก็ดีใจที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมสินค้าที่อยู่ในทาง Shopee แล้วก็ได้มีโอกาสเหมือนกับว่าเรียกว่านำเสนอโปรโมชั่นดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆผ่านทางช่องทางแพลตฟอร์มของทาง Shopee ครับ
ครับต้องขอคำแนะนำจากพี่หญิงเลยครับเพราะว่าพี่หญิงร่วมแคมเปญมาเกือบห้าปี
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องขอคำแนะนำของพี่หญิงแล้วการตลาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
โอ้ยแต่น้องเก่งมากนะที่เริ่มต้นนี่ยังเรียนไม่จบเลยใช่ไหมคะเริ่มต้นได้เร็วมากถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่คิดการไกลมากที่เมื่อกี้นั่งฟังรู้สึกว่าเป็นเด็กที่เก่งมีความคิดเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
อยากให้ใครก็ได้ครับเป็นตัวแทนฝากถึงแคมเปญนี้สำหรับผู้ช็อปที่จะมาร่วมใน Shopee
ค่ะก็อันนี้คือการเป็นวาระแห่งชาติเนาะการกลับมาของการช้อปปิ้งเนี่ย
<laughs> การการช้อปปิ้งเป็นวาระแห่งชาติแล้วค่ะ
ใช่เป็นวาระแห่งชาติค่ะทุกคนต้องให้ความสำคัญกับเก้าเก้าจริงๆเป็น
แห่งชาติ
signature ที่ Shopee ให้ความสำคัญเป็นหนึ่งใน signature ของประจำปีของเราเลยที่เราจัดมาห้าปีแล้วก็ครั้งนี้เราไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนในเรื่องของความยิ่งใหญ่ในเรื่องของโปรโมชั่นในเรื่องของดีล ซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากทาง Celebrity มาช่วยทำให้แคมเปญนี้นอกจากดีลที่ดีแล้วยังมีความสนุกสนานยังมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ให้ติดตามกันในเก้าเก้าที่จะถึงนี้ค่ะ